เป็นอะไรอ่ะเพื่อนหน้าตาท่าทางดูเครียดจัง เป็นอะไรอ่ะเพื่อนหน้าตาท่าทางดูเครียดจัง
ใช่ แล้วนั่งดูอะไรน่ะ
เห็นข่าวขยะกำลังจะล้นโลกเลยกลัว แค่เนี้ยคิดมากไปได้ แต่มันน่ากลัวมากนะ เอาล่ะเอาล่ะ ไม่ต้องคิดมาก เราควรต้องทำอะไรสักอย่าง ใช่ เราต้องทำอะไรสักอย่าง เราจะพบว่าปัญหาขยะพลาสติกไม่ใช่เรื่องไกลตัวเรา หันไปทางซ้าย หันไปทางขวา ก็มีแต่ข้าวของเครื่องใช้ที่มาจากพลาสติกเต็มไปหมด
Yes!
ถึงเวลาแล้วจริงๆ ที่เราทุกคนต้องมาจริงจัง เอาจริงกับการลดใช้พลาสติก วิธีง่ายๆ เลิกใช้พลาสติก เริ่มกันเลย พกขวดแก้วลดการใช้พลาสติกจากแก้วน้ำ ลดพลาสติกได้ตั้งเยอะ ใช้กระเป๋าผ้าแทนถุงพลาสติกติดตัวไว้ ลดพลาสติกได้ตั้งเยอะ ใช้หลอดเหล็กแทนหลอดพลาสติกลดขยะได้ตั้งเยอะ
ใช้ผ้าแทนกระดาษทิชชู่เพื่อลดจำนวนขยะจากทรัพยากรสิ้นเปลือง
ลดพลาสติกได้ตั้งเยอะ
รับประทานไอศกรีมแบบโคนแทนไอศกรีมที่มีถุงพลาสติก อิ่มใจแล้วยังอิ่มท้อง
อืม อร่อยจัง ลดพลาสติกได้ตั้งเยอะ ลดพลาสติกทำได้ไม่ยากเลย
แค่เปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ
เริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ ช่วยลดพลาสติกเพื่อโลกของเรา